สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการแฟนพันธุ์แท้เท่งตุ๊ก ผมนายโควิลัสแสงกระจ่าง และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับละครเท่งตุ๊ก ไปรับชมกันเลยครับ
ละครเท่งตุ๊กมีการเล่ากันต่อกันมาว่าถูกสืบทอดมาจากครูโนราที่โดยสารเรือสำเภาขึ้นมาจากทางภาคใต้ ประสบเหตุการณ์เรืออับปาง ผู้ที่มีชีวิตรอดได้ต่างขึ้นฝั่งตามปากแม่น้ำอำเภอแหลมสิงห์และฝั่งหาดเจ้าหลาวบางกะชัยอำเภอท่าใหม่ของจังหวัดจันทบุรี ด้วยเหตุของการอพยพและการตั้งถิ่นฐานทำให้มีการผสมผสานระหว่างศิลปะการแสดงพื้นถิ่นของผู้ที่อพยพมา กับศิลปะการแสดงของพื้นถิ่นเดิม เกิดเป็นศิลปะพื้นบ้านที่เรียกว่าละครเท่งตุ๊ก และบางพื้นที่เรียกละครเท่งตุ๊กว่าละครเรือแตก
ความตามเมีย ที่ ประเทศ ที่ประเทศอย่างนิเวศใหญ่โต เมืองก
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข1ปิยกรเปี่ยมสุข ต่ออายุ 19 ปี นักเรียนชั้นปวช ปีที่ 3 เรียนสาขาวิชานาฏศิลป์ไทยโขน เขาเคยได้รับชมการแสดงเท่งตุ๊กและเกิดเป็นความประทับใจอย่างมาก เขาจึงได้สืบค้นข้อมูลทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้เขาได้มาเข้าร่วมการแข่งขัน ในรายการในครั้งนี้
ถ้าชอบของหวานให้ไปกินชาไข่มุก แต่ถ้าชอบละครเท่งตุ๊กให้มาจันทบุรีสิครับ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข2กนกพรสุวรรณกรแก้ว อายุ 20 ปี แม่ค้าขายหมูปิ้ง ที่ชื่นชอบละครเท่งตุ๊กเป็นชีวิตจิตใจ เธอคลั่งไคล้การแต่งกายและการแสดงเท่งตุ๊กเป็นอย่างมาก เธอจึงมาในรายการนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่า เป็นแฟนพันธุ์แท้ละครเท่งตุ๊กตัวจริง
เท่งตุ๊กที่จันทร์เล่นกันทั่วหน้า อยากลองไหมล่ะก็มาที่จันทร์
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข3วลิสาขาวมงคล แพรอายุ 18 ปี เธอคนนี้หลงไหลละครเท่งตุ๊กมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เพราะคุณยายของเธอเป็นนักแสดงละครเท่งตุ๊ก เธอได้ติดตามคุณยายของเธอ ที่ได้ทำการแสดงไปในทุกที่ และเธอได้จดจำและเกิดเป็นความชื่นชอบ และมีคุณยายของเธอเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อมาในรายการแฟนพันธุ์แท้นั่นเอง
ดูหนังคนเดียวไม่สนุก มาดูเท่งตุ๊กกับเราไหมคะ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 4 ปฏิตาวิสาขะ ส้มโอ อายุ 24 ปี คุณครูสาวแสนสวย ที่ชื่นชอบการแสดงนาฏศิลป์ไทยมาโดยตลอด และละครเท่งตุ๊กนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขาก็ชื่นชอบมากเช่นเดียวกัน เธอได้เห็นการแสดง การร้อง จึงทำให้เธอประทับใจ และเธออยากจะสืบทอด ถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังสืบต่อไป
ถ้าดูละครไม่สนุกมาลองเท่งตุ๊กกับครูไหมคะ
มาถึงการแข่งขันในรอบแรก 3 วินาทีครับ โดยเราจะแข่งขันกันทั้งหมด 5 รอบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทั้ง 4 ท่านนี้ใครกันแน่ที่จะได้ผ่านเข้ารอบ และใครกันแน่ที่จะตกรอบไปก่อน กับแฟนพันธุ์แท้เท่งตุ๊กรอบที่ 1 ครับ
เกมแรกนะครับ ผมจะพูดคำถาม พวกคุณมีเวลา 3 วิในการตอบคำถามนะครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยคำถามแรกนะครับ การแสดงละครเท่งตุ๊กเป็นการแสดงของจังหวัดใด
จันทบุรีค่ะ
และนี่เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ข้อ 2 นะครับคำว่าเท่งตุ๊กสันนิษฐานมาจากการเลียนแบบของเครื่องดนตรีชนิดใด
โทนกับกลองตุ๊กครับ
และนี่ก็คือคำตอบที่ ถูกต้องครับ และต่อไปข้อสุดท้ายนะครับคำถามมีอยู่ว่า สาเหตุที่เรียกศิลปะพื้นบ้านนี้ว่าเท่งตุ๊กเพราะเหตุใด
เลียนเสียงมาจากสัตว์ค่ะ
และนี่คือคำตอบที่ ผิดครับ น่าเสียดายกับคุณแพรจริงๆเลยนะครับ และโอกาสนี้ตกเป็นของคุณส้มโอ และผมจะทวนคำถามอีกรอบนะครับ และคำถามมีอยู่ว่า สาเหตุที่เรียกศิลปะพื้นบ้านนี้ว่าละครเท่งตุ๊กเป็นเพราะเหตุใด
เพราะดนตรีค่ะ
และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เรามาเริ่มเกมที่2กันเลยนะครับ เป็นเกมเปิดแผ่นป้ายและทายภาพกันนะครับ เรามาเริ่มที่คุณส้มโอคนแรกเลยนะครับ คุณส้มโอจะเลือกแผ่นไหนดีครับ
เลือกแผ่นที่ห้าค่ะ
และคุณส้มโอเลือกแผ่นที่5นะครับ
ตัวพระค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตาของคุณกรแก้วนะครับ คุณกรแก้วจะเลือกแผ่นไหนดีครับ
แผ่นที่สองค่ะ
และคำตอบของคุณก็คือ
ตัวนาง
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตาของคุณต่อนะครับ คุณต่อจะเลือกแผ่นไหนดีครับ
แผ่นที่สามครับ
และคุณต่อเลือกแผ่นที่3นะครับ และคำตอบของคุณก็คือ
เครื่องดนตรีครับ
และเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ จริงๆแล้วเป็นภาพของตัวตลกนะครับ น่าเสียดายกับคุณต่อจริงๆนะครับ ที่จะต้องตกรอบไป และตอนนี้นะครับมาถึงเกมสุดท้ายแล้วนะครับ คะแนนตอนนี้คือสูสีกันมากเลย ซึ่งในรอบนี้นะครับ เป็นรอบตัดสินหาผู้ชนะที่จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของจริงแล้วนะครับ ผู้ชมคิดว่าจะเป็นใครกันดีล่ะครับ ผมเดาไม่ถูกเลยครับ สูสีกันมากเลย มาเริ่มเกมกันดีกว่าครับ คุณกรแก้วจะเป็นคนตอบก่อนนะครับ คำถามมีอยู่ว่าครูผู้รอดชีวิตจากเหตุเรืออับปางได้ขึ้นชายฝั่งไปอยู่จังหวัดใด และคำตอบของคุณกรแก้วก็คือ
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีนะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ต่อไปนะครับ เป็นคำถามของคุณส้มโอแล้วนะครับ และคำถามมีอยู่ว่า การแสดงพื้นบ้านเท่งตุ๊กจังหวัดจันทบุรี มีต้นกำเนิดมาจากละครอะไร และคุณส้มโอตอบว่า
ละครชาตรีค่ะ
ละครชาตรีนะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ต่อไปนะครับ เป็นตาของคุณกันแก้วแล้วนะครับ และคำถามก็คือ วงเท่งตุ๊กมีชื่อเสียงในจังหวัดจันทบุรี คือคณะใด คำตอบของคุณกรแก้วก็คือ
คณะจักรวาลศิลป์มงคล
คำตอบของคุณกรแก้วเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ คำตอบที่ถูกก็คือคณะจักรวาลมงคลศิลป์นะครับ และมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นคำถามของคุณส้มโอ และคำถามมีอยู่ว่า การแสดงพื้นบ้านเท่งตุ๊กจังหวัดจันทบุรี มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าอะไร และคำตอบก็คือ
ละครเรือแปลกค่ะ
ละครเรือแปลกเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ และนี่ก็คือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เท่งตุ๊กครับ คุณมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ
ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลแฟนพันธุ์แท้เท่งตุ๊ก เด็กๆ อย่าลืมมาเรียนรำกับครูนะคะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามในรายการแฟนพันธุ์แท้เท่งตุ๊ก พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ